สวัสดีค่ะพบกับวีเจฟูจิฮาระยามาโตะวันนี้ฟูจิจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการทำข้าวแดกงาข้าวแดกงาภาษาไทยเลยเฮาเอิ้นว่าข้าวแดกงาแดกแปลว่ารับประทานนะคะซึ่งส่วนผสมก็จะมีน้ำอ้อยตัวนี้คือน้ำอ้อยนะคะบ้านฟูจิเรียกน้ำอ้อยนะคะแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คืองาวิธีการง่ายๆก็คือใช้งาเนี่ยโขกนะคะเพื่อนๆโขกให้ละเอียดก่อนนี่ตำให้ละเอียดนะคะพอหลังจากที่มาดูสิเห็นไหมตำงาให้ละเอียดก่อนนะคะ นี่นะตำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละเอียดพอมันละเอียดปุ๊บก็เอาตัวน้ำอ้อยเนี่ยผสมเข้าไปตำให้ละเอียดเหมือนกัน แล้วนะคะแล้วคราวนี้พอมีข้าวเหนียวใช่ไหมเพื่อนๆ พอมีข้าวเหนียวเพื่อนๆก็ เอาไปคลุกกับข้าวเหนียวผสมกันเป็นก้อนๆก้อนๆนะคะใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะอย่าลืมใส่น้ำตาลนะน้ำตาลก้อนอะน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลเกล็ดน้ำตาลเกล็ดน้ำตาลทรายแดงอะนะคะเนี่ยผสมให้เข้ากันนะคะ3อย่าง แต่ถ้าไม่อยากใส่น้ำตาลก็คือน้ำอ้อยนี่มันหวานอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะแค่2อย่างนี้ก็พอนะคะแล้วเอาข้าวเหนียวมาคลุกเป็นก้อน ผสมกัน ปั้นเป็นก้อนๆใส่จานแล้วก็รับประทานได้เลยอันนี้คือว่าข้าวแดกงาบ้านค่อยเด้ออยากกินบออยากกินบออากี้อยากกินบอ เจ้าอยากกินบออยากกินมากินอยู่เมืองเลยเด้อแล้วพบกันกับข้าวแดกงาค่ะ
อยากอีทอยู่
<laughs>